Saosurin เจอแล้วจ้าเพื่อนจ้าผักชีล้อมจ้ะนี่ นี่ผักชีล้อมหมดเลยนะเพื่อนจ้าเนี่ยเนี่ยผักชีล้อมหมดเลย ผักชีล้อมหมดเลยจ้ะเพื่อนจ้านี่ เห็นไหมนี่ นี่ผักชีล้อมหมดเลยจ้ะ อยู่ข้างถนนเนี่ย งามงามผักชีล้อม ไปแต่ตรงนี้ Saosurin ไม่เก็บนะเดี๋ยวไปเก็บฝั่งนู้นจ้ะ เดี๋ยวไปเก็บฝั่ง อันนี้คือดงผักชีล้อมเลยจ้ะเพื่อนจ๋าผักชีล้อมกับผักอะไรเนี่ย มันคันๆเนี่ยอะไรเนาะ เอ เออะไรนะผักชีล้อมกับ โอ้ยไปยังไงเนาะทีนี้ ผักชีล้อมกับเอ โอ้ยเนาะไปยังไงเนาะเนี่ย ไม่มีคนมาตัดไงเพื่อนจ๋าเนี่ย ชีล้อมกับเออ เฮ้ย อะไรเนาะนึกไม่ออกอีกแล้วไอ้ ที่มันคันคันเขาเรียกอะไรเมื่อกี้พูดไปแล้วรอบหนึ่งก็ลืมจ้ะ นี่ นะ เนี่ยผักชีล้อมหมดเลย Saosurin พามาเก็บยอดงามๆ เนี่ยผักชีล้อมข้างแม่น้ำเนี่ยเห็นเพื่อนเห็นไหม ข้างแม่น้ำจ้ะ รถไฟมาอีกแล้ว Saosurin ได้ยินเสียงรถไฟอีกแล้วจ้านะ สีอะไรนอกที่นี่น่าจะ ใครดูรถไฟสีอะไรอีก อ๋อรถไฟสีแดงนี่อ๋อนี่กี่ตอนหนึ่งสองโอ้สามสี่ห้าตอน ห้าตอนอันนี้อันนี้ อันนี้รถไฟนี้น่าจะมาจากเออ อุ้ยมาไกลจ้ะอันนี้นี่นี่มาไกล นี่จ้ะผักชีล้อม นี่จ้ะเพื่อนจ้ะเห็นไหม งามๆจ้ะนี่ ยาวๆเนี่ยเห็นไหม ผักชีล้อมหมดเลยแก่หมดแล้วเพื่อนจ้าเนาะ นี่ต้องหายอดอ่อนๆนะเนาะเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย มันต้องอ่อนกว่านี้อีกถึงจะอร่อย แต่ตอนนี้มันก็แก่หมดแล้วเนี่ยเพื่อน อืม มันจะมีกลิ่น มันต้อง ยอดอ่อนๆนะนี่มันแก่หมดแล้วเพื่อนนี่นี่ยอดแบบนี้ถึงจะดี เพื่อนจ๋านี่ นี่อู้คันอีกแล้วโดน อันนี้ในตอดเนี่ยอันนี้ตอดเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้ย นี่ นี่จ้ะเนี่ยยอดงามๆแบบเนี้ยเพื่อนจ๋าเนี่ยเห็นไหม ยอดแบบเนี้ยมันก็จะงาม แล้วก็นี่จ้ะเนี่ยเนี่ยยอดแบบเนี้ย เนี่ย โอ้ยคันคันคันโดนทีเดียวคันเลย เนี่ย ผักชีล้อม โอ้ Saosurin ได้ยินเสียงคนโอ้ในคนเขาตกปลา คนเขาตกปลา เขาลงมาตกปลาจ้ะ โอ้ยคันจ้ะ ผู้หญิงอันนี้ผู้หญิงตกปลา มันมันแก่หมดแล้วจ้ะผักชีล้อมแบบเพื่อนจ้ะ มันแก่หมดแล้วมัน ยอดมันไม่อ่อนแล้วอืม เนี่ยเห็นไหม มันแก่หมดแล้วจ้ะเนี่ยเนี่ย มันแก่หมดแล้วจ้ะ ไม่มียอดอ่อนแล้วจ้ะ ตำแยน่ะเออตำแยนึกไปเอานึกออกแล้วตำแย เนี่ยตำแยกับผักชีล้อมมันอยู่ด้วยกันขั้นคันจ้ะ ตกปลาหวานใหญ่เลย อืม
Und nein, das ist schön.
ตอนนี้ Saosurin เดินมา ดูร้านไอศครีมจ้ะ ร้านไอศครีมเปิดหรือปิดเนาะ จะมาหากินไอศครีมจ้ะ หลังจากไปดูผักเออผักชีล้อมแล้วมันแก่แล้วจ้ะเก็บไม่ได้แล้วจ้ะเนาะ มาดูว่าร้านไอศครีมเขาเปิดไหม ร้านไอศครีมร้านนี้อร่อยอร่อยด้วยจ้ะเพื่อนจ้ะมาเด้อ อันนี้อร่อยอยู่เด้อ อยู่ อยู่เอ่อ หลังปั๊มน้ำมันน่ะเนี่ย หลังปั๊มน้ำมันเนี่ยเนาะ Wie bitte?
vierzehn Uhr ist auch noch.
vierzehn Uhr, ach so, Sonntag เนาะ วันนี้วันอาทิตย์เนาะไม่ได้กินแหละ ร้านไอศครีมร้านนี้สวยสวยจ้าเพื่อนจ้า เนี่ยดอกไม้ก็สวยสวยเนี่ยร้านไอศครีมร้านนี้มีที่นั่งให้ข้างนอกเนี่ยเขียวขจี สวยงามจ้ะ แล้วก็ตรงนู้นน่ะเนาะตรงนั้นเขากำลังทำสร้างบ้านพักคนชราจ้ะเพื่อนจ้าเนาะสร้างบ้านพักคนชรา เนี่ย ร้านไอศครีมร้านนี้อร่อยด้วยจ้ะสวยด้วยจ้ะ เนาะ เพื่อนๆจ้า อันนี้ก็ต้นสะเดาด้วยจ้ะเห็นนะต้นสะเดาเหมือนกัน
Eindruck und dann gehe ich Nachmittag mal einen schönen Eisbecher beim Hans essen.
นั่งกินกาแฟจ้ะเพื่อนจ้ะ ร้านไอศครีมเปิดบ่ายสองเนาะ ก็เลยมานั่งกินกาแฟ อยู่ปั๊มน้ำมัน
Die Richtung und die anderen zwei Kerle sind dann in die Richtung des Haus.
ครัวซอง มา
Hab ich auch noch gehört, wie da
ลองสั่งมาชิมดูไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่า
die auch noch raus, rausgebrüllt hat. Hat er den gebrüllt,
อืม
Wahrscheinlich sind das ja Der, der, der Marie, weißt du? Die Kerle so ein bisschen, wenn sie hier so drin, so viele drin, ich muss da so die genau wenn die stehen jetzt gekommen und, und, und die gehen da rein, die Tür war auf und dann standen die zwei drin und die Marie und dann macht er dann dann die zwei kommen da da alle sind auf der Reihe. Sag ich, auseinander müsst ihr schon ein bisschen, ich mache nicht einen großen Bogen hier rum, ihr könnt ja gleich wieder weiter, ne?
สาม อย่างสาม อย่างหมดไปเจ็ดออย สี่สิบจ้าเพื่อนจ้าอะไร นะมีไอศครีมแทน่าไอศครีมอันใหญ่เนาะ
Gibt ja nicht Keller runter, ja, vielleicht auch Keller runter.
แล้วก็ Saosurin มีกาแฟกาแฟแก้วหนึ่งแล้วก็ครัวซอง
Ja, das haben wir ja früher mal.
เจ็ดออยสี่สิบจ้ะ
Aber kann ja sein, dass die mit dem Haken so viel haben, dann bin ich auch nicht mehr drüber und dann sagt sie, ja, und dann noch weiter, und die haben immer noch irgendwo Quatsch und dann kennst du das ja.
อร่อย
Aber das noch einmal der hat gemacht. Also bei den Braunschweiger, weißt du, so recht immer wieder nicht, dann wieder doch, dann immer Kinder und dann kommt er wieder frisch und und wieder trotzdem das.
Kann aber machen, wenn die
Brauchst du diese Löffel jetzt oder nicht mehr?
Ja, nicht mehr.
Kannst du sauber machen? Mama?
Ja,
อืม
Ja, ja,
<laughs> Ich weiß schon, was soll ich machen.
อืม
Ich nicht so viel ablecke.
อืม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 
Ich nicht, aber du, das heißt, das besser machen. Ich spiele das sowieso an dem Bier, man weiß nicht, wann da morgen
Das ist schön mein Zeug gemacht. Das ist noch Rasen gemäht, alles.
อืม Es ist Coconut.
Bin ich schon zweimal schuldig, weil jetzt
Coconut mit
recht
Vanilla.
so.
Mhm.
Das ist ein schönes Bier.
Ne? Vanilla, nur Vanilla.
Das ist Sahne.
Sahne.
Ja, Leute, ganz schön, ne? Alles nach.
อืม
Ja, das lässt nach. Du bist doch im Alter lässt doch nach. Guck doch an, ey.
Die Lose.
Da kriegt doch hier runter rum die graue Haare, ey.
Ein Glück, dass man das bei dir nicht so sieht.
Ja?
อืม
Ja.
อืม
Manne, mach's gut.
Mach's gut, das wäre.
อืมอร่อยจ้ะพาด้าอร่อยไหม
Bisschen.
อร่อยค่ะ
Auch lecker.
อืมกุสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืมมันชื่ออะไรคะ
Schwöre.
ชื่อไทร่าค่ะ
Südafrika.
อืม
Hey, warum?
ชื่อ is Name wie heißt wie heißt wie heißt bist wie heißt wie heißt bist du und wie alt wie alt bist du jetzt อายุเท่าไหร่แล้วคะ
Ach so. Oh. Ten. Ten.
Ten und in Thai sag in Thai bitte
Was?
สิบปีค่ะเอ้สิบขวบค่ะ
Sweet. Sweet K.
สิบขวบค่ะ พูดสิ normal สิบขวบค่ะ
Sweet K.
<laughs>
Hä? Bei Eltern kommt immer K.
อืม Ja ค่ะ
K, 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 K.
du du ist äh, Mädchen
Oh.
Frau
Sweet Cup.
Frau ค่ะ
Oh mein
Mann ist Cup
Cup.
อือฮึ ja
Kappel.
<laughs>
อืม
เพื่อนกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไหนทำไงสวัสดี